ไปทาง Reed Street แล้ว Reed Street อยู่ไหนเอ่ยซิดนีย์ day one ตอนนี้เราตามหาเซเว่นเพื่อเราจะไปซื้อ Opal Card แล้วเราจะไป ตามรอยหนังทุกอย่างเลยเว้ย ยกเว้น เซเว่น เอาจริงเจอทุกอย่างแล้วนะ ยังไม่เจอเซเว่นอยู่ไหนเนี่ย แอบชอบวิวซิดนีย์อ่ะ เจอเซเว่นแล้วเซเว่นอยู่นั่น เป็นเมืองที่น่ารักอ่ะ Beauty at the Beach นี่ได้ Opal Card มาแล้ว Tap in and tap off every time งง แอบงงการข้ามถนนที่เนี่ย คือแบบทุกคนก็คือข้ามเลยเว้ย แล้วแบบมันไม่มีไฟแดงอ่ะ ข้ามได้เลยบอกน่ารักว่ะหรือว่าในวันที่มันแบบ แสงดีๆว่า อ๋อ มาเที่ยวแบบได้มาทำงาน ไม่ใช่อะไรนะคะเตรียมใจ ภารกิจของวันนี้ก็คือเราจะไปตามรอยหนังฉลาดเกมโกง ตามรอยหนังอะความรู้สึกมันเป็นยังไงวะ station แต่ว่าไม่คิดว่า จะใหญ่ขนาดกระทู้พันทิปอันนึงที่เขาแบบให้ location หนังมาแล้ว ก็เลยตามจากกระทู้นั้น อันดับที่หนึ่ง เรา ต้องรู้ก่อนเว้ยว่าฝั่งไหนคือ Southern แล้วฝั่งไหนคือ Northern อันนี้คือข้อมูลแพลตฟอร์ม ยิ่งใหญ่อลังการอะตามรอยหนังก็ต้องเสียเงินนะเนี่ย ก็ tap เหรอ tap แล้วก็เปิดแล้วก็ไป เสีย 12ถึง โอ้โห ใหญ่มาก 12ถึง25แล้วก็มี16ถึง25แล้วฉันต้องไปทางไหน12ถึง25เดี๋ยวใช้คำว่าหลงหลงค่ะ เว้ยเราชอบที่นี่มากเลยอ่ะ มันมี help แล้วก็ emergency เยอะมาก 12ใช่เหรอวะเนี่ย หรือว่ามันเปลี่ยนสีวะ เนี่ยมันคือฉากเนี้ย เนี่ย แต่ว่าเรา มันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ มันเปลี่ยนสีเหรอ หรือว่ายังไงล่ะ
Go out and then out there.
Go out. The same like this?
Yeah, this one they go out and then come back.
Okay, thank you so much. อะไรล่ะ ยังไม่เจออะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ เหมือนเลย ไม่ได้เหมือนเดะแต่ก็ได้อยู่มึง ถ้าเราลองเดินไป16 17นี่16 17นี่ไง 16 17แล้วก็หันหลังกลับไป เหมือนเด๊ะ ทำไมฉันเก่งแบบนี้ ภาคภูมิใจตัวเองเหลือเกิน ไปค่ะ เราจะ cover เป็น ครูพิริน ต่อไปเราจะไปสถานีที่3 1 2 3 เพื่อที่จะไปตามรอยจุดที่2โอ้ยประทับใจตัวเองมาก ไปค่ะ ชอบรถไฟซิดนีย์ มี2ชั้น City Cycle Cycle แล้ว ต้องเปิดเองหรือว่าประตูเปิดให้อ่ะ อ๋อเปิดเอง
Stop, Town Hall.
Please stand clear.
Next stop แล้ว ไปค่ะ มันแพลตฟอร์มไหนเนี่ย
Then Yagoona.
ใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่เอามีท่าเรือ เราจะต้องเหมือนหนังเท่านั้น อันไหนคือแพลตฟอร์ม อันนั้นคือแพลตฟอร์มอะไรวะ อ๋อ แพลตฟอร์ม1 แล้วก็สุด ตอนนี้อยู่แพลตฟอร์ม2 ฟอร์ม1มันอยู่ฝั่งนั้น ซึ่งฉันต้องเดินไปอ้อม
Central, Green Square, Mascot, Domestic Airport, International Airport,
ฝั่งนู้นเพื่อขึ้นมาฝั่งนี้ โอเค
Wolli Creek,
เพื่อ
East Hills, Holsworthy, Glenfield, then all stations.
เหมือนหนัง ต้องเดินเท่านั้น ต้องเดิน โอ้ย แล้วคนที่เขามาตามรอยหนังเขารู้ได้ไงวะว่าเขาถ่ายที่แพลตฟอร์ม1อะ เขาอาจจะถ่ายที่แพลตฟอร์ม2ก็ได้นะเว้ย มุมมันบ่ได้อีบอก ชอบสีรถไฟอะมันทำให้ถ่ายรูปสวย ลุ้นมาก ลุ้นนะว่าถ้ารถไฟออกไปแล้วมันจะเหมือนในหนังไหมอะ ลุ้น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 มากลุ้นสุดๆ อ้าว รถไฟมันมาทุก3 นาที
Town Hall.
ถ้าน้องคนนี้ไป จะได้รู้ว่ามันเหมือนในหนังไหม เฮ้ยเหมือนอ่ะเดี๋ยวจะโชว์รูปในหนังให้ดูนะคะ เหมือนเดะ เฮ้ยไม่ได้โต๊ะหายไปตัวนึง อันที่จริงฝั่งนี้ก็จะเป็นซิดนีย์โอเปร่าเฮาส์
The train on platform 1 goes to Liverpool.
แล้วก็อัน นี้
First stop, Hall, Central,
ในหนังอ่ะมันมีเก้าอี้3 ตัวอ่ะพ่อไป
Redfern, Birrong, and then.
เป็นแฟนพันธุ์แท้ของฉันเลยเขาว่าตามรอยหนังสือเล่มนี้ เห็นปะ Australia Journey มันเป็นการไปตามรอยหนังเรื่องBefore Sunrise หรือว่าเรื่องอะไรวะที่เขาไปตามเพราะว่าหนังเรื่องนั้นมันมี3ภาค อ๋อใช่แล้วเขาไปตาม Before Sunrise หนังสือเป็นหนังสือของสำนักพิมพ์ อ๋อ Salmon Book แกฉันเข้าใจคอเล็กๆแล้วว่าความรู้สึกของการตามรอยหนังมันเป็นยังไงอ่ะ มันโคตรภูมิใจในตัวเองเลยเว้ยถึงแม้ว่าฉัน จะไป เอา location จากพันทิปนะเว้ยยังรู้สึกภูมิใจขนาดนี้เลยอ่ะ มีหนังเรื่องโปรดอ่ะแล้วไม่รู้แล้วแบบมันจบไม่จบที่หนังไม่ลงอ่ะไปตามรอยหนังน่าจะช่วยได้ เราจะต้องไปต่อที่สถานี อ่านว่าอะไรเนี่ยมินยาสเหรอ หนึ่งอันก่อนถึงทาวน์ฮอลล์หนึ่ง เหมือนฉันลงมาจากทางนี้เลยนะ ก็คือแพลตฟอร์มที่เราอยู่ แล้วฉันจะลงไปทำไมล่ะฉันก็งงอยู่นะ ไง ก็คือนั่งต่อไปเลย ถ้าอ่านหนังสือ อีกสักนิดก็ไม่ต้องเดินให้เหนื่อยแล้วโอเค เราก็จะไปต่อกันมา
Doors closing. Please stand clear.
อยากรู้ว่าถ้ามันถ่ายที่มันมูฟออกจากอันเนี้ยมันสวยปะ มันก็สวยแหละ
برند اگه شوق داری نه؟ ها؟
Care, surfaces may be slippery when wet.
นี่สถานี
The next train to arrive on platform 6 goes to Parramatta via Stratford.
Redfern ตอนนี้อยู่ ชานชาลาที่
First stop, Macdonaldtown, then all stations to
6 7 แต่ว่า ต้องไปถ่ายที่ 11 12 อันนี้
Burwood, then Harris Park and Parramatta.
5 6 7 ต้องไปฝั่งนู้น มันเป็น ไม่ชัดเลยชอบความไม่ชัดนี้11 12นี่น่าจะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อือฮึ แล้วยัง มันสุดแล้วปะ
Edgecliff
มันเอาออกไปจริงๆวะ
via Central.
เฮ้ยอยู่นี่ไง
First stop, Central, then Town Hall, Martin Place, King's Cross, Edgecliff and Bondi Junction.
มันไม่ได้เอาออกเว้ย เขาก็ถ่ายจาก
First stop, Sydenham, then Wolli Creek,
เฮ้ย คือเรา ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เว้ย
Rockhampton, Cowra, Hurstville, Oakleigh, Jannali, Sutherland and then all stations to Coonabah.
ตรงนี้เว้ย แต่มุม ถ่ายหนังอะมันคือมุมนี้ แล้วมันต้องมี เฮ้ยมันคือมุมนี้เว้ย แล้วก็ขยับมาฝั่งนี้ เฮ้ย ฉันภูมิใจในตัวเอง มุมนี้เลยมุมนี้เลยมุมนี้เลยขยับขยับ ไอ้เหี้ย มุมนี้เลยตั้งกล้องเลย เหนื่อยแล้วอ่ะ เหลืออีกที่เดียว ต่อไปไปที่สุดท้ายในที่ถ่ายทำในซิดนีย์แล้วก็คือที่ ต้องไปออกสถานี Milsons Point ซึ่งจะ train จะมาอีก 2 นาทีที่แพลตฟอร์ม 3 ตอนนี้อยู่แพลตฟอร์ม 11 จะทันไหมนะ เรามาเปลี่ยนสายที่มินเนียนไป Mission Point แต่ตอนนี้ต้องไปหาก่อนว่า Mission Point ไปตรงไหน เนี่ย ฉันชอบมากเลย มันมี Emergency Help ทุกที่เลย McDonald ตอนนี้เราหาทางไป Mission Point ไม่เจอนะคะ เริ่มแบบมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาแล้วค่ะ OMG ง่ายนะ ชอบซิดนีย์อยู่นะ มันแบบ มันถ่ายรูปสวยอะ แพลตฟอร์ม 3 อีก 1 นาที จะไป Milsons Point รอรถไฟมา ฮะ
The next train. Next stop, Milsons Point.
ถ้าอยู่ชั้นบนมันก็จะเป็นวิวข้ามสะพาน อยู่ชั้นล่างมันก็เลยเป็นวิวตะแกรง Milsons Point ต้องหาทางออก Ennis Road โอ้เมื่อกี้เราข้ามสะพานนั้นมา แต่ว่าเราอยู่ชั้นล่างเราก็เลยไม่เห็นวิวข้างบน มันก็จะเป็นวิวตะแกรง เฮ้ย สวยอ่ะ มีลิฟต์ อือหือ ในที่สุดก็ได้แท็บออกแล้ว Ready go Ennis Road เอาทางแยกแล้ว บ่ายโมงละ ที่สุดท้ายแล้วฮะ ไปฮะ ขอบคุณกระทู้พันทิปนะคะ ที่กัดกระทู้ที่มันทำให้การเดินทางตามหาของเราในวันนี้มันง่ายขึ้น เขาบอกว่าออกจากสถานีมาให้เลี้ยวขวา ข้างไหนคือข้างขวา ข้างนี้ ข้างนี้ก็คือข้างขวา แล้วก็ลงเนินไปเรื่อยๆ นี่ไง นี่ซ้าย โอ้โห เฮ้ดอกไม้ ชอบดอกไม้แต่ไม่ซื้อ ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินลงเนินไปเรื่อยๆ มันจะมีกระท่อมอยู่ใต้สะพาน อย่าใช้ อันนี้คงไม่ใช่กระท่อมมั้ง นี่คืออุโมงค์ อ๋อ พูดถึงอันนี้ ไม่ใช่มั้ง โอ้ บริดจ์แต่ ชมวิวสะพานมั้งเนาะ อะไร อย่าเทไทยค่ะ ถนนมันน่ารักจริงๆนะ เห็นแม่น้ำแล้ว เห็นแม่น้ำแล้ว เราต้องตามเนินไปอีก Thank you. หลุมมาก เรื่องความสั่นไว้ใจเราได้ค่ะ สั่น 100% พอเดินลงมาเรื่อยๆ มันก็จะเจอโอเปร่าเฮาส์แต่ว่า มองไม่เห็นกระท่อมใต้สะพานคือประเด็นก็คือ มีการก่อสร้างด้วยฮะ เราจะย่อท้อไม่ได้ฮะ ตามหาก่อนฮะ โอ้นี่คือ ทาง มันปิดอ่ะ เราจะย่อท้อไม่ได้ โอเปร่าเฮาส์ คือยิ่งใหญ่มาก อ๋อ นั่นไง กระท่อมนั้นน่ะ ฉันเจอแล้ว นั่นน่ะ แต่ไปไงอ่ะ กระท่อมนั้นอ่ะ เราต้องไปไงอ่ะ ลงทางนี้ไปเหรอ ต้องไปให้ได้ นั่นน่ะ แล้วก็กระท่อมนั้นอีก นั่นน่ะ โอเค ขอคิดแป๊บนึง มันมีถนนอยู่ข้างล่างเนี้ย เราก็จะหาทาง ลงไปก่อนค่ะ โอ้ย เราต้องถ่ายรูปคู่กับ ที่นี่ก่อน เยอะ เป็นคนง่ายๆ ซิดนีย์ ตรึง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  ต่อไปก็คือ การไปตามหาฉากนั้น แล้วภารกิจเราก็จะเสร็จสมบูรณ์ ทำไมแบบเขาไม่ถ่ายฉากนี้แม่ เนี่ย ความยิ่งใหญ่ ต้องได้ฉากที่เหมือนเท่านั้น มันทำให้ซิดนีย์มีอะไรทำวะ การมาเที่ยวตามรอยหนังไม่ใช่สิ่งที่แย่เลยเว้ย เอาเขาไม่บอกเราอ่ะ มีกระท่อม2อัน ใช้อันไหนดีคะ ลองด้วยตัวเองงี้เหรอ คลิปนี้ถ้าไม่ดอง ทุกคนน่าจะเห็นวิกหน้า ถ้าดองก็คือ ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน แง่เลย ไม่ใช่กระท่อมนี้ มันบ่ได้อะ เนี่ย ถ้าอยู่ตรงเนี้ย มันได้มุมเนี้ย มันไม่ได้มุม คุพิริน ไม่ใช่อ่ะ เป็นที่ ในรูปแล้วคือในรูปแต่เกรียงไกรจริงๆ เมื่อก่อนเคยสงสัยเว้ยว่าเขาจะมา ถ่ายรูปกับอันเนี้ยทำไม พอได้มากับตัวเองรู้แล้วว่าเขามาถ่ายทำไม มันดีมาก และนี่ก็คือสะพาน แล้วนี้ก็คือกระท่อมที่เขาพูดถึง บายบาย เราจะจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณ กระทู้ของเด็กชายโกลิมินิบล็อก ตามรอยซีรีส์ฉลาดเกมโกงที่ซิดนีย์ที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี 2551 ปีนี้ 2563 10 กว่าปีเราก็ได้มาตามรอยหนัง แล้วก็ขอบคุณคันฉัตรที่พาเรามาตามรอยหนังที่ซิดนีย์ คือเราเพิ่งรู้ว่าการตามรอยหนังอะ มันมีเรื่องที่สนุกแล้วก็มันมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นอยู่ในนั้นด้วยเว้ย อยากให้ ทุกคนลองไปตามรอยหนังที่ตัวเองชอบ ตามรอยหนังมาครั้งหน้าของเราคงไปญี่ปุ่น เพราะว่าทั้งชีวิตดูแต่การ์ตูน แล้วก็ bye bye